นมมาหน่อยครับ ไม่มีแล้ว
อาร์ตทัวร์ไทยแลนด์นะครับอาร์ตทัวร์ไทยแลนด์ ถ้าบางคนก็จะเรียกว่าอาร์ตสายหื่น
ให้นะ
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับคืนนี้นะครับคืนนี้หลวงตานะฮะหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ จะจำวัดนะครับที่โรงเรียนบ้านหมี่วิทยานะครับ
โอ้หลวงตาให้เมตตาคุณยาย ครับผม
ขอนมขอนมขอนมให้หน่อยครับขอน้ำผึ้งให้คุณยายหน่อยครับ
น้ำนะครับน้ำวางไว้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตามเก็บตามหลังให้นะครับ
บ้านหมี่วิทยานะฮะอยู่ในเขตอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปนะครับ เพจ ทั่วไทยนิวนะครับ เฟซบุ๊กไลฟ์สดๆอยู่ในเขตอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีครับ สาธุครับสาธุบุญนะครับสาธุบุญกับทุกท่านนะฮะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน อ้าวขึ้นรถเลยครับ สาธุบุญกับทุกท่านนะครับสาธุบุญนะฮะ
ตามให้ก็ขอให้นะครับน้องก็ติดตาม พัฒนาตลาดใหม่ นะครับสามแยกเลี้ยวขวานะครับ สามแยกนี้เลี้ยวขวาเป็นถนนแคบๆนะครับ
ยกไหวยกครับ ยกไหวยกนะฮะ
น้ำวางไว้ได้เลยนะครับน้ำนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ตามเก็บให้ครับส่งนะครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ สาธุบุญครับ
ตาก็จะไหลรถก็จะไหล
บรรยากาศ Facebook ไลฟ์สดนะฮะ Facebook ไลฟ์สดสด อยู่ในบ้านหมี่นะครับ อยู่ในเขตบ้านหมี่ ขออนุญาตยุติ Facebook ไลฟ์นะฮะแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากหลวงตาพักชั่วคราวนะฮะ